ช่วงนี้รู้สึกว่าเราค่อนข้างคลั่งรัก หนูฝันว่าหนูฝันถึงวี หนูเจอวีตอนตี 4ตี 5ทิ้งวี <laughs> วีเล่นเกมทุกวัน หนูแบบหนูผวาไปหมดแล้วอะแบบหนูฝันแบบหนูฝันว่าหนูฝันถึงวี หนูเจอวีตอนตี 4ตี 5 6 โมง 7 โมงอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าวีเปิดประตูเข้ามาแล้วหนูก็แบบ แล้ววีอาจจะเป็นพวกที่แบบว่าอะถ้าสมมติว่าทุกคนอะเป็นแบบว่าเราเป็น roommate กันใช่ป่ะ แล้วเราอะเพื่อนเพื่อนนอนอยู่แล้วเราเปิดประตูเข้ามา คือเสียงประตูอะมันก็คงแบบคนมันในห้องก็ต้องตื่นอยู่แล้วอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ แต่พอเราตื่นขึ้นมาปุ๊บสิ่งที่วีคือด้วยความเรางัวเงียแล้วก็คือเราก็ลืมตามาใช่ป่ะ วีก็แบบเนี่ยจี้ไปเล่นมายังไม่นอนอีกเหรอ คือทำเหมือนแบบเรายังไม่ได้นอนนะทุกคน คือจริงๆเราหลับไปแล้วไง แต่ว่าก็คือชวนเราคุยต่อ แล้วเราหลับไปแล้วอะเราแค่สะดุ้งตื่นเฉยๆอะมันแบบเสียงประตูไง แล้วบางทีแล้วนางก็แบบว่านี่เป็นแล้วนี่ก็แบบว่า ก็เป็นคนขี้เกรงใจใช่ปะอ่ะเราก็คุยกับเพื่อนต่ออะไรเงี้ยเออเออ แล้วก็ตื่นมาถามวีว่าวีเมื่อคืนอะฝันว่าฉันคุยกับเธออีกแล้วอะไรเงี้ยจีเมื่อคืนก็คุยกันจริงๆไงอะไรเงี้ยแบบ สรุปหนูฝันถึงวีหรือว่าหนูจะคุยกับวีจริงๆหนูงงไปหมดแล้วและนี่อีกอย่างหนึ่งทุกคนอ่ะไม่อยู่กับวีแล้วพูดได้แล้วจะเมาใช่ปะก็คือว่าคือมันมี APPLICATION ใช่ไหมคะชื่อว่า ClubHouse ซึ่งมีอยู่คืนหนึ่งที่คิดว่าจี้อะฝันถึงสิ่งลึกลับเว้ยฝันถึงแบบผีอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบเรานอนใช่ป่ะแล้วเราก็ด้วยความแบบคือมันพอมันได้ยินเสียงอะคือวีจะเป็นคนที่แบบว่าเปิดแล้วก็อยากให้เพื่อนรับรู้ด้วยในสิ่งที่วีฟังก็อยากให้เพื่อนแบบรับรู้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือนอนฟังเปิด ClubHouse แบบตอนแรกช่วงแรกเราก็ไม่ได้ยินสักพักเราอะตื่นมาใช่เราก็ตื่นมาแล้วเราก็แบบว่าเหมือนเราได้ยินเสียงคนพูดอะไรเงี้ยเราก็แบบเฮ้ยมันเป็นเสียงแบบใครไม่รู้อะไรเงี้ยเราก็แบบเฮ้ยใช่ป่ะนะเราก็คิดอยู่นานมากว่าเฮ้ยเราจะลืมตาดีไหมหรือว่ายังไงดีแล้วแบบกั้นใจกั้นใจกั้นใจฮึบมา ปุ๊บแล้วว่าเห็นโทรศัพท์วางอยู่ใช่ป่ะเราเห็นวีนอนฟังซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ากี่โมงแล้วไงอะไรเงี้ย วันนั้นมันฟังคุณปาล์มเรื่องของคุณปาล์ม แล้วแบบเราอะรู้ทันทีว่ามันคือเรื่องผีแล้วเราก็แบบว่าเราก็แบบได้แล้วพอมันฟังอะทุกคนเข้าใจป่ะเวลามันพูดอะเราก็ต้องแบบจับใจความที่พูดอะแต่จริงๆเราไม่ได้อยากจะฟังเข้าใจป่ะมันเป็นเรื่องผีไงแล้วเราหลับอยู่แล้วเขาก็เหมือนได้ยินประมาณว่าแบบว่าอ๋อแบบจำไม่ได้ว่าพูดว่าอะไรอะ พูดว่าแบบก็นี่นะครับผมก็ไปเจอมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเรารู้ว่าเป็นเรื่องผีเราก็หลับเราต้องหลับให้ได้เราต้องหลับให้ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่หูด้วยสัญชาตญาณอ่ะมันก็ยังฟังต่อว่ามันคือยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วทุกคนรู้ป่ะแล้วพอเราตื่นมาใช่ป่ะพอตื่นมาวีมันก็บอกว่าเนี่ยจี้คือหนูบอกว่าหนูฝันใช่ป่ะอย่างงี้อย่างงี้ฝันว่าแบบว่าหนูอะได้ฟังเรื่องอะไรแบบเนี้ยวีบอกว่าเฮ้ยแต่มาเมื่อคืนฟังจริงก็6 โมงเช้าอ่ะคือหนูนี่หนูสะดุ้งตื่นมาตอน6 โมงเช้าเลยเนี่ย ไม่มีเรียนต้องตื่นมา6 โมงเช้ามาฟัง ClubHouse ฟังเรื่องผีที่เพื่อนเปิดทุกคนยังไม่จบแล้วบีก็เล่าว่าอ่ะจี้ก็เลยถามว่าอ่ะแล้วเรื่องที่ฟังอ่ะมันคือยังไงเขาบอกว่าก็คือไม่มีอะไรมากก็คือว่าเรื่องที่ฟังมันเป็นเรื่องของคุณปาล์มแล้วคือมันก็เป็นเรื่องผีธรรมดานี่แหละแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วคนที่ได้ฟังเนี่ยก็จะโดนเขาอะมาหลอกตลอดอะไรเงี้ยแบบเอ้าเราเปิดให้ฟังทำไมวะอะไรเงี้ย นั่นแหละทุกคนแล้วเราก็แบบโอเคเพื่อนตบไหล่สองทีวันหลังไม่ต้องไม่อยากมีไม่อยากอยู่คนเดียวไม่อยากมีเพื่อนเพิ่มแล้วคือด้วยความวีทุกคนจะมันเล่าด้วยความหน้าตาเฉยแต่แบบเราแบบฮะอะไรเงี้ยอะไร feel นั้นอะไรเงี้ยแล้วเหมือนแบบ feel เขาวีก็เล่ามาว่าแบบว่าเหมือนเขาอะรู้หมดเลยว่าคนนั้นไปเจออะไรบ้างมีสัตว์เลี้ยงอะไรอะไรเงี้ยเราก็แบบเราก็ช็อกเหมือนกันว่าแบบเขามีจิตสัมผัสอะไรมันก็กลัวเด้อเพื่อนมันไม่ต้องแบ่งปันขนาดนั้นสรุปวีไม่ได้ฟังเพราะหลับฟังมันฟังแต่มันเข้ามาไม่ทันน่าจะเข้ามาทันอีกเรื่องนึงอ๋อทุกคนเมื่อวานมีคนบอกว่างอนพี่วีหรือเปล่าคือไม่ได้งอนแต่จี้เป็นคนแบบไม่ค่อยพูดอะเห็นแบบวีไลฟ์อยู่อะไรเงี้ยแล้วก็เราจะลงไปกินข้าวข้างล่างแล้วเราเรียนออนไลน์อยู่อะไรเงี้ยค่ะอะไรอะใส่สูทพี่เป้สิจะได้ไม่โดนอำคืออะไรคะสูตรอะไรอะคะคือมันอะไรนะเมื่อก่อนยังเกรงใจทุกวันนี้หนูก็เกรงใจอยู่แต่ทุกวันนี้เราก็รู้สึกว่าในหอเราก็ไม่ค่อยได้เจอแบบเรื่องอะไรมากมายหรืออาจจะพอชินไปแล้วก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าก็ไม่ได้ เจอแล้วนะคะเป็นเด็กดีตั้งใจเรียนมากคุณจีไม่ทุกคนหนูจะบอกว่าด้วยสภาพแวดล้อมอะไรต่างๆมันทำให้หนูแบบไม่ค่อยจอยกับคลาสเรียนออนไลน์เท่าไหร่อ่ะแล้วเรารู้สึกว่าเราก็ไม่อยากไปมอด้วยสถานการณ์ตอนนี้แต่ว่าแบบเรียนออนไลน์แบบสภาพแวดล้อมก็คือมันไม่ได้จริงๆอ่ะมันทำให้เราแบบไม่มีสมาธิอ่ะ จริงๆนะช่วงนี้รู้สึกว่าเราค่อนข้างคลั่งรักเราจะเล่นเพลงคลั่งรักดีกว่า
แค่คุณยิ้มมาสบตาแค่ครั้งเดียว ก็เหมือนว่าโลกนี้มีแค่คุณ หยุดมองไม่ได้ ทำไมไม่เข้าใจ นี่รอยยิ้มหรือว่าแผ่นดินไหว สั่นทั้งใจ ข้างรักคุณจนไปไหนไม่ได้แล้ว แค่เพียงได้เห็นคุณยิ้มทีไรก็หวั่นไหวทุกทีใจไม่ค่อยดี ก็คุณน่ารักไปแค่คุณยิ้มทีไรก็หวั่นไหวทุกทีใจไม่ค่อยดี หยุดน่ารักสักวันจะได้ไหม ก็เพิ่งเข้าใจ กับคำว่าละลาย ใจบางเหมือนจะตายก็เพราะคุณ หยุดมองไม่ได้
ถึงไหนแล้วอ่ะ
เข้าใจ นี่รอยยิ้มหรือว่าแผ่นดินไหว สั่นทั้งใจ ข้างรักคนจนไปไหนไม่ได้แล้ว
ไป
แค่เพียงได้เห็นคุณยิ้มที่ไรก็หวั่นไหวทุกทีใจไม่ค่อยดี ก็คุณน่ารักไปแค่คุณยิ้มที่ไรก็หวั่นไหวทุกทีใจไม่ค่อยดี หยุดน่ารักสักวันจะได้ไหม
ตุ้มตุ้มตุ้มโอ้ยทุกคนเจ็บแต่ว่าไม่ได้จับนานแล้วรู้สึกแบบมันไม่เข้าที่อ่ะเป็นไลฟ์ชิวๆที่ไม่ชิวเลยนะไม่ได้จับนานแล้วแบบงองแงงอ่ะต่อไปเรามาแบบว่า feel แบบว่าจีบ feel จีบ
สุดที่รักเธอโทรมาช่วยรับหน่อย อย่าปล่อยให้คอยน้ำตาปล่อยด้วยใจ รอ สุดที่รักโทรมาตั้งใจจะมางออย่าปล่อยให้ท้อ
เฮ้ยอย่าปล่อยให้
ท้อให้รอนานๆอย่างนี้เลย ผิดไปแล้ว
ผิดไปแล้ว
ไปใจไม่ดีเลยทุกๆครั้งที่โทรไปเธอไม่สนใจไม่รับสายกันสักทีไม่ว่า IG Facebook หรือแม้ใน Line Baby don't cry รับสายฉันนะคนดีกลัวว่าเธอจะเพ้อไปแอบไปรักใครหรือเธอจะเพ้อใจแอบไปชอบใครแล้วฉันจะทำไง You make me crazy but you be my lady ช่วยเธอกลับมาที่นะคนดี
ว้าอ่านเนื้อไม่อ่านคอร์ดไม่ทัน
ปิดบังอยู่ตั้งนานและมันอัดอั้นใจ ยิ่งเราใกล้ชิดกันยิ่งหวั่นไหวเธอสบตากับหลบตาเธออยู่เรื่อยไป ห่างแค่เพียงเอื้อมมือ แต่มัน แสนไกล ยิ่งเธอเป็นเหมือนเพื่อนสนิทยิ่งไม่มีสิทธิ์จะบอกไป ว่ารักเธอ
เพลงมันเศร้าจังเลยอะทุกคน บ๊ายบาย บ๊ายบาย ไปก่อนเร็ว
ไปแล้วนะปีโป้ ที่ว่าคุณจะมีปฏิดีตอนนี้ฉันไม่ต้องการไปแล้วนะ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 ปีโป้ ที่มาสร้างมันไปเธอเบลอไปจางเยอะมาระวัง